สโมสรอาร์เซน่อลประกาศแต่งตั้ง เอดู กัสปาร์ ให้เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนแรกของสโมสร ตำแหน่งเก่าคือผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค วิลเลียม ซาลิบา กองหลังทีมชาติฝรั่งเศส อาจยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติฝรั่งเศส ในเกมแรกที่จะพบกับออสเตรเลีย เนื่องจากเจ้าตัวมีปัญหาจากการเหนื่อยล้าจากการลงสนามให้กับอาร์เซน่อลมาอย่างต่อเนื่อง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ มาเอง เป้าหมายชัดเจน เป้าหมายหลักของอาร์เซน่อลในเดือนมกราคือการคว้าตัว มูดริก ผมคิดว่าเป้าหมายหลักของอาร์เซน่อลในเดือนมกรานี้คือ มิไฮโล มูดริก ปีกทีมชาติยูเครนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เข้ามาเป็นเป้าหมายของพวกเขา จากข่าวที่บอกว่าค่าตัว หนึ่งร้อย ล้าน โรมาโน่บอกว่าเขาทราบมาว่าค่าตัว หกสิบ ล้านก็เพียงพอที่จะทำให้ชัคตาร์ โดเนตสค์ยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้แล้ว อี เอส พี เอ็น บราซิล เทียร์ สอง พาลเมรัสยินดีจะขายดานิโล่กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ราคา ยี่สิบ ล้านยูโรในช่วงตลาดเปิดเดือนมกรานี้ โดยมีอาร์เซน่อล อาแจ็กซ์ และโมนาโกที่ต้องการคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีม เควิน แคมเบล ตำนานอาร์เซน่อล เอมิล สมิธโรว์ จะกลับมาลงเล่นในเดือนมกรา เขาเปรียบเสมือนการเซ็นสัญญานักเตะใหม่สำหรับเรา เรย์ พาร์เลอร์ ตำนานของอาร์เซน่อล หวังปาเตย์ดูแลรักษาความฟิต เชื่อนี่คือนักเตะคนสำคัญที่จะพาทีมคว้าแชมป์ แน่นอนว่าโทมัส ปาเตย์มีความสำคัญมาก หากอาร์เซน่อลจะไปถึงจุดที่ต้องการหรือถึงคว้าแชมป์ ปาเตย์จะต้องรักษาความฟิตเอาไว้ เพราะฤดูกาลที่แล้วเขามีอาการบาดเจ็บหลายครั้ง ซึ่งเขาเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในตำแหน่งกองกลางของเรา อาร์เซน่อลให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับ มาคัส ตูราม กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมทีม หลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับมึนเช่นกลัดบัคหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งตุรามทำผลงานได้โดดเด่นมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว และมาในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไปถึง สิบ ประตูจากการลงเล่น สิบห้า นัดในศึกบุนเดสลีกา